คุณเว่สบายดี โอ้ว่าแต่ให้แต่หน้าพี่น้องเลยเพิ่นเพิ่นนี่เคยผ่าตัดปีกมดลูกออกแล้วข้างหนึงเนาะก็มีเท่านั้นบ่ละ
แม่น
โอ้สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ภายในแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ามาพบกันในมื้อนี้ก็ทางเฮากับสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องเปิ้ลเพื่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮามาแล้วเนาะในคลิปก่อนนั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางพ่อตู้ของน้องเปิ้ลนี่ก็เพิ่นก็ป่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะบ่ฮู้ว่าอาการของเพิ่นเป็นจังใดมื้อนี้กะแม่น้องมินตาก็เลยสิแวะมาทักทายแล้วก็ถามข่าวข่าวนำน้องเปิ้ลเพิ่นพี่น้องเลยเนาะโอเคเฮาไปติดตามรับชมนำกันเลย โดยสบายดีเด้อ
สบาย
โดยสบายดีน้องเปิ้ลเนาะในตอนอ่าแรงๆหรือว่าตอนบ่ายแหละพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้กะประมาณเท่าไหร่สี่โมงบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ายอืม ประมาณแม่นแหละประมาณสี่โมงสามโมงแหละ
โดย ก็คือเมื่อก่อนนั่นเนาะทางเฮาก็ได้มาทักทายทางน้องเปิ้ลแล้วก็นำพอตู้เนาะ
โดย
อ่าเป็นจังใดแน่ละอาการของเพิ่นเมื่อนี้
ก็ยังแบบคือเก่า
ยังคือเก่าอยู่บ่
บ่ได้ดีขึ้น
โอ้ก็มีทาง เอฟ ซี แล้วก็หลายคนอยู่เนาะเพิ่นก็แนะนำมาว่าอยากให้ไปอะนะอ่าไปตรวจนั่นแหละเนาะแต่ว่าทางเฮาก็ยังบ่มีงบคือว่าแหละพี่น้องเอ๋ยเนาะน้องเปิ้ล
โรงหมอแขวงยังบ่ทันเคยไปบ่
ยังบ่เคยไป
โอ้
ยังบ่ทันได้เคยไปได้ห้องหมอแขวงก็ได้
ทางคลินิกมณีสวรรค์เนาะ
แมน
อันนี้น่ะคล้ายๆเราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
แมนแมนมันจะแบบคล้ายๆเป็นมึนชาหนนะเนาะ
คือเพิ่นนี่ขยับได้บ่ข้างขวานี่
ข้างขวาได้
ข้างขวาได้
แต่ว่าข้างซ้ายบ่ได้
เราขยับข้างซ้ายได้บ่ได้เด้
เพราะว่าข้างซ้ายนี่ใช้งานบ่ได้เลยเนาะ
โดยโดยเฮาสิขออนุญาตถามทางน้องเปิ้ลก่อนเนาะคือน้องเปิ้ลนี่ ตอนนี้อายุได้ได้เท่าใดแล้วล่ะ
ปีนี้ยี่สิบสอง
โอ้สสองปีบ่
โดย
อ่าเมื่อก่อนนั้นคือได้ยินเจ้าว่าเจ้าได้เคยอ่านะมีครอบมีครัวหรอบ่
โดย เคยมีแล้ว
ได้แต่งงานอีหยังกันทั้งแน่บ่
ก็แค่แบบเฮ็ดฮีตธรรมดายังบ่ได้แต่ง
โอ้ แบบเฮ็ดที่ธรรมดายังพอได้ไหวได้ขอบ่
โดย
โอ
หลวงพ่อ้เฮาก็จั่งบ่รู้จักเนาะ <laughs> คิดว่าบ่ได้เคยมีผัวเดะ
อ๋อแมน แมนแมนเพราะว่าอยู่บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยก็คือว่าบ่ได้เห็นไหวเห็นคอหะนะก็เลยงงๆเนาะได้ยินน้องว่ามื้อนั้นหะนะ
ก็แปลกอยู่แต่เก่าน้องน้องเปิ้นคือโตผอมกว่านี้นะแต่ตอนนี้อวบๆคือว่าเขาท่าว่าคือเคยมีผัวบ่หยัง
เออ <laughs> แมนอ่าได้อยู่น้ำกันโดนบ่ฮะล่ะ
ก็
ก็อยู่นำกันประมาณสองปี
สองปีอยู่ฝั่งไทยเพิ่นบ่
โดย
อืมสมพ่อฮาจังบ่เห็นเนาะ
คนไทยบ่ล่ะ
แม่น
เพิ่นเป็นคนฝั่งไทย
โอ
อืมโด้ยโดย
เพราะว่าเพิ่นเคยมีแฟนอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเลยเนาะ
โอ้ตอนนี้อายุได้สักสองปีเนาะ
โดย
โอ้ เลิกลาแต่กันมานี่ก็ได้ประมาณ
สองปีแล้ว
สองปี ก็คือทางน้องเปิ้ลนี่ อ่ามากลับมาบ้านนี่มาดูแลพ่อตู้โดยเฉพาะบ่
แม่นจ้ะ
อืม
เพราะว่าแม่น่ะยังอยู่ทางไทยอยู่
ยังอยู่ฝั่งไทย
แม่ก็ยังอยู่ไทยอยู่
ยังทำงานอยู่พุ่นเนาะ
ยังทำงาน
โดย
ก็คือได้ยินข่าวว่าน้องเปิ้ลนี่ก็เป็นพยาธิมีมีโรคประจำตัวบ่ล่ะ
โดยเคยผ่าตัดก้อนเบ้า
โอ้เคยผ่าตัดก้อนเบ้า
ตัดปีกมดลูกออกข้างหนึ่ง
โอ้
โอ้
เคยผ่าตัดมาแล้วบ่
แม่น
ถ้าสมมุติแบบน้องเปิ้นเอาผัวนี่
อืม มีลูกมีผัวนี่สิมีลูกบ่สัน
ก็ยังมีโอกาสอยู่
เพิ่นว่ายังมีโอกาสบ่อืมน้องเปิ้ลผ่าตัดอยู่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นบ่
แม่น แม่น
โอ้
อันนี้เราก็บ่ฮู้เนาะ
หาก็ฮู้นี่ได้พี่น้อง <laughs> อ่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าสั้นว่าน้องเปิ้ลนี่ทำงานบ่ได้หั้นนะวางหันนะ
เออ
แม่น
สิมี
อื
แบบเฮ็ด
มโดยโดย
หนักบ่ค่อยได้
แล้วแล้วตอนนี้ได้หายขาดเบิดแล้วบ่
โดย
ก็แบบยังเจ็บเรื่อยๆเวลาที่แบบยกของหนัก
โอ้เวลาเขายกของหนักแหละยังเจ็บเนาะ
หลังจากที่ปาดนี่ได้จักปีแล้วได้จักเดือน
ประมาณหกปี
โอ
แสดงว่าก่อนเจ้ามีมีแฟนอีกบ่
้
แม่น
อืมโดยโดย
อันนี้ก็อยู่ไกลน้องเพิ่นนี่อาจสิบ่ได้ยินเสียงปานใดพี่น้องเราบ่มีไมค์เนาะ
จึงว่าบ่ได้ยินเสียงว่าจักเพราะว่าทางเฮาก็ยังบ่ทันได้มีไมค์พี่น้องเลย
โดยจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษเนาะ
แม่น
ขอโทษขออภัยถ้าบ่ได้ยินเสียงน้องเปิ้นนะ
โอ้แสดงว่าน้องเปิ้ลเพิ่นนี่เคยผ่าตัดปีกมดลูกออกแล้วข้างหนึงเนาะ ก็มีเท่านั้นบ่ละ
แม่น
โอ้
ก่อนเบ้า
เป็นก้อนเบ้าในปีกมดลูกเนาะคันสิว่าแล้วก็ได้
เบิดหลายบ่ในค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายหลายบ่
โห ตอนนั้นก็เบิดเป็นแสนเพราะว่าบ่มีบัตร
แสนบาทเพิ่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ
ป้าแล้วน้องเปิ้ลเอาค่าใช้จ่ายมาแต่ไสล่ะ
้
ก็นำแม่
ทำงานเนาะ
โอ
แม่เพิ่นก็
้
เบิดเลย
เบิดเลย
เพราะว่าช่วงนั้นแม่ก็คลอดน้องใหม่ใหม่น
โอ
อื
ำแม่หาก็แบบ
้
ม
ผ่าตัดแบบ ผ่าคลอดน้องได้ประมาณแบบสามเดือนก็นี่ก็ผ่าต่อเลย
โอ้ถือว่า หาเงินสู่ชีวิตได้นี่เนาะ
โดย
มาปัวพญาเจ้าของเลยโดยเฉพาะใครแน่แต่ แม่หาเงินเก่งบ่ละ
ก็พอได้
<laughs> เยอะเนาะอืม
พอได้ใช้อยู่เนาะ
พอได้ใช้แต่ว่าแบบก็บ่พอเก็บ
โอ
แต่ว่าต้อนนี้หาบ่ทันแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ตอนนี้บ่ทัน
เพราะว่าเห็นเพิ่น ทักมาขอความช่วยเหลือมื้อก่อนเอื้อยหาเงินบ่ทันแล้วช่วงนี้เพิ่นน่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเรือนนั่นแหละเพิ่นเว้ากันเนาะเพิ่นสร้างเรือนหากันแล้วใหม่ๆเนาะ
โดย
ก็เลยหาเงินบ่ทันพ่อก็เป็นหั้นนะบัดนี้
โอ
ได้ยินเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะ
้ อันนี้อันนี้น่ะเฮือนเฮือนอันเจ้าบ่น้องเปิ้น
บ่ อันนี้เรือนน้าสาว
เฮือนน่ะสาวไม่ใช่ใส่เฮือนเจ้าเด้อซะ
ยังบ่มีเป็นของตัวเอง
โอ
โอ้
แส้ดงว่าเจ้าอยู่น้ำเฮือนน่ะสาวก่อนบ่นี่
แม่นจ้ะ
อืมโดยโดย แล้วเงินที่ว่าอันจ่ายแสนหนึ่งอันตอนเจ้าผ่าตัดน่ะ จ่ายบาทเดียวเลยบ่ละหรือว่าผ่อนไปบ่
ก็แบบ จ่ายเทื่อเดียวเลย
เบิกเถ้าแก่บ่
เพราะว่า
เบิกน้ำเฒ่าแก่ก่อนบ่ โอ
เพราะว่าแบบผ่าตัดอยู่ฝั่งพู้นนำ
้
ฝั่งไทย
อืม อ่าแล้วตอนนี้นะทางน้องเปิ้ลนี่สมมติว่ามีผู้ใหญ่เนาะเพิ่นเบิ่งอยู่แหละอยากติดต่อหรือว่าอยากช่วยทางน้องเปิ้ลนี่อ่าน้องเปิ้ลก็ใช้ Facebook อีหยังอยู่บ่ล่ะ
ใช่จ้ะ
แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวทั้งพ่อใหญ่ของน้องเปิ้ลแล้วก็สิ ขอทั้ง Facebook น้องเปิ้ลแหน่มื้อนี้เพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาเนาะขอทาง
โอ้
Facebook น้องเปิ้ลอยากจะโอนเงินมาให้เพิ่นว่าซั่นเด้
โอ้เพิ่นอยากคุยน้ำน้องเปิ้ลบ่โอ
แม่นแต่นี่ก็เฮาก็สิมาถามน้องเปิ้ลว่ามีโทรศัพท์อยู่บ่หั้นนะ
้ แล้วมีอยู่บ่ล่ะโทรศัพท์ใช้
มีอยู่จ้ะ
โอ้มีอยู่
โดย
แล้วก็ใช้ Facebook อีหยังได้อยู่หรอวะ
ใช้ได้
โอ้
แล้วก็เพิ่นก็ให้มาถามเนาะ ที่ว่าบัญชีเงินฝากของน้องเปิ้ลนี่มีบ่เพิ่นอยากได้เลขบัญชีของเจ้าเด้นะ
บ่มี
โอ้
โอ้บ่มี
สมมติว่าเพิ่นอยากช่วยนี่ก็มีแต่
โอนมาทางแม่มินตาก็ได้เนาะ
โดยก็มีแต่ทักหาทางเฮาก็ได้เนาะหรือว่าอยากคุยน้ำน้องเปิ้ลก็
โดย
อ่าโทรคุยน้ำน้องเปิ้ลก็ได้พี่น้องเลย
เฮา เฮาก็สิได้เอามาให้เพิ่นต่อพี่น้อง
โดย อ่าน้องเปิ้ลนี่ Facebook ชื่อแนวใดล่ะ
แสงมณี ศรีวงศ์ดาวเด้อ
เป็นภาษาไทยบ่
เป็น
เป็นภาษาอังกฤษ
แสงมณีศรีวงดาว
แสงมณีสีวงดาว
โดย
เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้จังหน่อยเฮาจังเอาน้ำกันเนาะเพราะว่าแม่น้องมินตาเนี่ยก็ยังพันได้พี่น้องเลย <laughs> เออ
เอาให้รับไปเอาเฮ้ย
โอ้ไปเอาไปล่ะไปซะเอามาเบิ่งน้ำกันเลยเนาะ
โดย เพราะว่าสิได้พิมพ์ถูกนะเพราะว่าเฮาก็
แมนแมนเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเลยโอ้อันนี้ก็เป็นเฮือนน่ะสาวเพิ่นพี่น้องคือทางน้องเปิ้ลนี่ก็ยังบ่มีเฮือนมีซานพี่น้องเลย
ตอนนี้เพิ่นก็เอาโทรศัพท์มาแล้วพี่น้องเอ้ย
<gasps> โดย
เตรียมจดเด้อ <laughs> เตรียมจดชื่อเพจเพิ่นเด้อ
อ่า โดยเตรียมจดน้ำกันพี่น้องเลยเพราะว่าถ้าผู้ใดสงสารทั้งน้องเพิ่นเนาะอยากช่วยทั้งน้องหั้นนะพี่น้องเลย ก็โทรคุยหรือว่า
โอ้ลมนำเพิ่นได้เนาะ
อ่าโอ้ลมนำทางน้องได้พี่น้องเลยเนาะว่าเรื่องราวเป็นจังใด
แต่ว่า ทางน้องเพิ่นบ่มีบัญชีพี่น้องเอ้ยถ้า
แมน
อยากโอนคือเว้าก็มีแต่ทางแม่น้องมินตาหรือบ่าวนะนี่แหละเนาะครอบครัวเดียวกันไทเฮาก็ได้
โดย โอเคใส่น้องเปิ้ลได้ละบ่เฟซบุ๊กเจ้า
นั่นล่ะ
ได้ซูมมาเบิ่ง
เป็นเป็นแบบ
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะอ่าแคปเอาได้เด้อ เพราะว่า
อันนี้นะชื่อในใดก็
แสงมณี ศรีวงศ์ดาว
แสงมณีสีวงดาวยาวๆพี่น้องเอ้ยเป็นภาษาอังกฤษเนาะนี่เด้แคปเอาเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ
อันนี้ก็อาจสิบ่เห็นบันไดเนาะเพราะว่าเราก็ สายตายาว <laughs> ต้องใส่แว่นกันยายแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าเห็นอยู่ดอกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Facebook ของ อ่าน้องเปิ้ลพี่น้องเลยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อ่าถ้าว่าพ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะสนใจอยากช่วยทั้งน้องเปิ้ล อยากช่วยครอบครัวของน้องเปิ้ลเนาะเพราะว่าครอบครัวของน้องเปิ้ลนี่ก็ กำลังอยู่ใน อ่าช่วงวิกฤตนั่นแหละเนาะคันสิเว่าแล้วก็ได้อยากเอาพ่อตู้ไปปินปัวก็บ่มีพี่น้องเอ๋ยบ่มีงบประมาณตอนนี้ยังขาดหลาย
โดย
ขาดงบอะไร
โดยก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาขออนุญาต Facebook นำเพิ่นมื้อนี้
โดย
ก็ทั้งถามทั้งเรื่อง เลขบัญชีของเพิ่นเนาะที่ว่าอ้ายเพิ่นมิ่นมาถามมื้อนั้นแหละ
แมนแมน
อ่าสำหรับมาเท่านี้แล้วก็ทั้งอ้ายก็สิได้ขอตัวกลับเด้อน้องเปิ้นเด้อ
โดย
โดย
โดยถ้า
ก็ขอบใจเด้อล่ะเด้อโดยสบายด
โดย สบายดีี
อ่ากะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะมานี่ก็ได้แวะมาทักทายน้องเปิ้ลพี่น้องเอ๋ยเนาะอาการของพ่อตู้เพิ่นก็ยังเหมือนเดิมหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้มีงบไปปินไปปัวเนาะ อ่ามาฮอดนี่แม่น้องมินตาก็ต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าหากว่าคำเว่าคำจาเว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ๋ยโอเคไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี